สวัสดีค่ะเจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะ,นะะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อชาวรา,า,ราศีมังกรค่ะหรือมงกรนะคะนะคะซึ่งตอนนี้ชาวราศีมังกรนะคะก็นักขนาสากันพสอสมควรนะคะเพราะว่ามีดาวเสาร์ไปทับลัคนาอยู่นะคะแล้วก็ดาวเกตและดาวจันทรยังไปเป็นมรณะภพอีกเนาะ แต่ดาวปัตตานีก็ยังมีปัตตานีปแปลว่าผู้ครองนะคะาดาวสุขความสุขความรักอะไรประมาณนี้ก็ยังเป็นพบปัตตานีอยู่นะคะ S 1> <S 1> ต้นุกระดุมพัาสชาพันธุบุตะอาลีนะคะอาลีก็คือหนึ่งกับสี่นะคะหนึ่งก็แสงสว่างต่างๆเนาะมันเป็นอาลีกันเราซะแลายมันก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะสี่ก็ได้แก่เรื่องเอกสารสัญญาค่ะนะคะถ้าใครอยากจะดูละเอียดนะคะโหราาศสตร์ไทยจีนพม่มานะคะห้าเก้าสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสี่ห้านะคะ ค่าครู598บาทดูโหัวรัสตร์ไทยจีนพม่านะคะเช็คชื่อให้เช็คเบอร์มือถือให้นะคะแล้วก็ดูพยิบสีให้ะค่ะนะคะวิดีโอคอลคุยกัน,นะคะ่คะนะคะโอเคแระนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสัันธุบุตะอริปัตนิมรณะสุภา กรรมาลาพระวินาศะนะคะเออนะคะชาวราศีมังกรค่ะตัวต้นราชาวราศีมังกรก็จะว่าไปแล้วแล้วก็มีโชคมีลาภเหมือนกันเน,ะนาะนะนะคะตัวต้นก็บอกได้เราไม่ขี้เลี้ยวขี้เละสักเท่าไหร่ถึงแม้จะมีดาวที่เออดังนาาั้นสาัสกันมาทับลักนาอยู่นะคะน,นะคะกระดุมพระนะคะสิ่งที่คาดหวังนึงะคะในดวงราศีจักไม่ดีแต่เวลาจักไพ่ขึ้นมาดีก็ขอเป็นกําลังใจให้ค่ะนะคะฟังเอาไว้นะคะ เป็นเป็นอา่านแง่คิดนะคะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะการเงินการทองดีงามค่ะนะคะโชคลาภวาสนานะคะเหมือนว่าได้มาแล้วมันก็หมดไปเนาะนะคะการเงินการทองพอมีเข้ามาค่ะนะความรักไม่โอเคเลยค่ะหนะ้าระวังรักสามเศร้าเราสามคนนะคะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจหัวใจนะจ๊ะโชคลาภม,มาจากไหนนะคะมาจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะแล้วก็ ที่อยู่ที่ทํากินที่ทํางานนะคะช่วงนี้นะคะไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นค่ะนะคะสู้ต่อไปค่ะนะคะขอเป็นแรงใจให้กับชาวราศีมะกรน,นะคะตะโนธกระดุมพระการเงินก็ยังเป็นดาวพัหุขัสอยู่นะคะพัหุัสก็เข้ามาช่วยเสริมอยู่เนะาะสัจฉพันธุพันธุก็ดาวมฤตยูก็อยู่ตรงนี้มาค่อนข้างจะหกปีแล้วนะคะบุตรตักมีดาวราหูเข้าไปอยู่เนาะซึ่งดาวจเจริญเดิมอืมเนะ ก็บอกได้เลยค่ะนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเครียดเรื่องลูกเรื่องหลานหน่อยนะคะโอเคแหละนะคะถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวเนาะนะแม่ฟ้าเลยจ้ะนะจ๊ะศูนย์ก็สองห้าหก้าศูนยยินดีให้คำปรึกษาค่ะนะคะก็นะ ขอเป็นแรงใจให้ทุกคนค่ะใครอยากจะปรึกษางานนะคะอยากจะซื้อจะขายที่ดินนะคะจัดการวางหวงจุ้ยนะคะปรับหัวเหงนะคะหรือว่าให้คําปรึกษาเกี่ยวกับการจะตั้งชื่อบริษัทอย่างไรให้เหงให้ปังนะคะพักไมฟ้ามาเลยค่ะยินดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ